เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรง แต่เป็นประเด็นของอดีตดาวเตะขวัญใจแฟนบอลอย่างทางฟริเป้คูตินโญ่ เพลย์เมเกอร์ชาวบราซิเลียน เจ้าของฉายาพ่อมดน้อย เขายังเป็นนักเตะที่ครองสถิติค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลของทีมเราที่ถูกขายออกจากสโมสรไปให้กับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด ทว่านับตั้งแต่อำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปเส้นทางอาชีพของทางคูตินโญ่นั้นก็มีแต่ตกต่ำลงมาตามลำดับและไม่ประสบความสำเร็จอีกเลย นับตั้งแต่การถูกปล่อยยืมตัวไปลงเล่นกับทางบาเยิร์นมิวนิกและแอสตันวิลล่าจนกระทั่งเขาได้ย้ายมาอยู่กับทางสิงห์ผงาดแบบถาวรแต่ก็ถูกปล่อยยืมตัวออกไปอีกครั้งกับทางอัลดูฮาอิลและล่าสุดเจ้าตัวเองก็เตรียมถูกยกเลิกสัญญากับทางวิลล่าด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายจนกระทั่งเขาหาที่อยู่ใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือการที่เขาจะย้ายกลับไปตายรังอยู่กับอดีตต้นสังกัดเก่าที่เคยปลุกปั้นเขาขึ้นมาตั้งแต่สมัยยังเป็นดาวรุ่งอย่างทางวาสโกดากามาทีมชื่อดังในประเทศบราซิลซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขานั่นเอง ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะ ฟริเป้คูตินโญ่บรรลุข้อตกลงในการย้ายกลับไปอยู่กับทางวาสโกดากามาสัญญาใกล้จะพร้อมแล้วโรมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ในตอนนี้มันเป็นการจัดการรายละเอียดขั้นสุดท้ายที่จำเป็นด้วยการยกเลิกสัญญากับทางแอสตันวิลล่าเหมือนอย่างที่ทางโกลโบสื่อของประเทศบราซิลรายงานข่าวออกมา ด้านแอสตันวิลล่าเองก็เตรียมให้อนุญาตไฟเขียวกับการอำลาสโมสรของทางคูตินโญ่ออกจากทีมของพวกเขาไปในเร็วๆนี้ เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตนักเตะเก่าของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูข่าวสารของแข้งคนปัจจุบันของทีมเรากันบ้างดีกว่า หลังจากในตอนนี้บรรดานักเตะแกนหลักสำคัญของเราหลายต่อหลายคนต่างก็เดินทางไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขาในทัวร์นาเมนต์ที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ และรวมไปถึงการแข่งขันในศึกโคปาอเมริกาด้วย หนึ่งในนั้นก็คือทางหลุยส์ ดิออสปีกทีมชาติโคลอมเบียของเราที่ก็เพิ่งลงสนามช่วยให้ทีมชาติของเขาฟาดแข้งกับทางคอสตาริกาก่อนที่เจ้าตัวเองจะระเบิดฟอร์มเทพได้ในเกมดังกล่าวด้วยการทำประตูแรกปลดล็อกให้กับทีมจากการยิงลูกจุดโทษขึ้นนำตั้งแต่ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของการแข่งขันก่อนจะเป็นโคลอมเบียที่มายิงเพิ่มอีกสองประตูตอนครึ่งเวลาหลังจากผลงานของเดวิสันซานเชสและจอห์นโคโดบาตามลำดับถล่มเอาชนะคอสตาริกาไปได้แบบขาดลอยถึงสามประตูต่อศูนย์ จากผลการแข่งขันดังกล่าวนั้นมันก็ส่งให้พวกเขากรุยทางผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกโคปาอเมริกาอีกด้วย จากฟอร์มการเล่นดังกล่าวข้างต้นของดิออสในเกมนี้มันก็ทำให้บรรดาสื่อทั้งหลายต่างออกมาชื่นชมในตัวเขาเป็นอย่างมากอาทิแอนตินาทูที่ได้บอกว่าด้วยความเร็วทางกราบซ้ายของเขามันทำให้ดิออสสามารถสร้างสรรค์โอกาสทำประตูได้มากมายและท้ายที่สุดเขาก็มีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดด้วย หรือทางเอลคอลัมเบียโนที่ได้บอกว่าในส่วนของดิออสเขายังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมและทุกครั้งที่เขาได้บอลเขาก็ช่วยให้เกมการเล่นของทีมชาติเรามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น หรือทางฟุตบอลเรดที่ก็มีการระบุออกมาเช่นกันว่าดิออสมีสภาพร่างกายที่น่าเหลือเชื่อมากเขาเป็นนักเตะที่เดินหน้าทำเกมรุกขึ้นหน้าอยู่ตลอดเวลาเขามีโอกาสได้ยิงประตูไปสามครั้งในเกมนี้และทำประตูได้สำเร็จจากการยิงลูกจุดโทษมันเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดของเขา ไหนๆก็พูดถึงแนวรุกของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางแอนโทนี กอร์ดอนปีกตัวเก่งของทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำความผิดตามกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินจึงต้องเร่งในการขายนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ออกไปเพื่อหาเงินโดยเร็วที่สุดในการปรับงบดุลทางบัญชี ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทางลิเวอร์พูลของเราเล็งเห็นโอกาสและมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวทางกอร์ดอนกับพวกเขาเข้าไปในช่วงโค้งสุดท้ายของปีงบประมาณเพื่อใช้กรอบเวลาดังกล่าวในการเป็นตัวบีบทางนิวคาสเซิล แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าคำตอบแรกที่พวกเขาได้กลับมาจากทางฝั่งโน้นยังไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เมื่อนิวคาสเซิลไม่ได้ตอบรับข้อเสนอของทางลิเวอร์พูลในทันทีแต่มีความพยายามจะขอเจรจาต่อรองด้วยการใส่เงื่อนไขให้ทีมของเรามีการแนบทางจอเรลคอนซาปากหลังดาวรุ่งอนาคตไกลไปเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาซื้อขายนักเตะในครั้งนี้ด้วยสำหรับการแลกกับลายเซ็นของทางกอร์ดอนให้สลับขั้วไปอยู่ที่แอนฟิลด์แทน แต่แม้กระนั้นลิเวอร์พูลของเราก็ยังคงมองว่าควอนซาเป็นนักเตะคนสำคัญต่ออนาคตในระยะยาวของทีมเรา จึงได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวจากทางนิวคาสเซิลกลับไปแบบทันควัน นั่นหมายความว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องเดินหน้าการเจรจากันต่อไปในเงื่อนไขอื่นๆที่จะสามารถรับกันได้กับช่วงเวลาที่เหลืออยู่อีกเพียงไม่มากก่อนที่ทางนิวคาสเซิลจะโดนเล่นงานจากกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินดังกล่าว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้กับประเด็นที่มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก เมื่อทางนิวคาสเซิลสามารถบรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวทางยานคูบ้ามินเตปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของพวกเขาไปให้กับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนด้วยสนนราคา สามสิบสาม ล้านปอนด์ โดยผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic นั่นเอง แม้กระนั้นทาง Chronicle Live สื่อของทางนิวคาสเซิลเองก็มีการออกมาตอกย้ำว่าเงินที่ได้จากการขายมินเตดังกล่าวข้างต้นนั้นยังเป็นตัวเลขที่ไม่เพียงพอจะช่วยให้ทางนิวคาสเซิลสามารถปรับงบดุลทางบัญชีได้ตามต้องการ นั่นจึงหมายความว่าการขายกอร์ดอนออกไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เพื่อให้ทัน deadline ของปีงบประมาณในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนั้นยังคงมีความจำเป็นกับพวกเขาอยู่ ยานคูบ้ามินเตเตรียมย้ายไปอยู่กับทางไบรตันหลังนิวคาสเซิลบรรลุข้อตกลงในการขายนักเตะได้แล้ว Chronicle Live ระบุ หลังการหารือกันกับทางเอเวอร์ตันและโอลิมปิกลียงพวกเขาก็ตกลงกันไม่ได้จนกระทั่งทางมินเตได้มาคุยกับไบรตันและตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกัน ในตอนนี้ดีลใกล้จะจบลงแล้วเพราะตัวของเขาเองก็ต้องการจะอยู่ค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไป ขณะที่นิวคาสเซิลเองก็ยืนยันออกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วว่าสามารถบรรลุข้อตกลงได้ที่ตัวเลข สามสิบสาม ล้านปอนด์แต่แม้กระนั้นนั่นก็ยังไม่อาจจะยุติการขายนักเตะคนอื่นๆของพวกเขาออกไปภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ตาม deadline เงื่อนไขของกฎแฟร์เพลย์ทางการเงิน Chronicle Live ยังทราบมาอีกว่าการพูดคุยเจรจากับลิเวอร์พูลกับทางนิวคาสเซิลนั้นยังคงเดินหน้าต่อไปสำหรับในรายของทางแอนโทนี กอร์ดอนและอนาคตของดาวเตะทีมชาติอังกฤษก็ยังคงลอยเคว้งคว้างอยู่ในอากาศจนกว่าที่สถานการณ์ของสโมสรในเรื่องของกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินจะได้รับการจัดการ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นการไล่ล่าตัวแอนโทนีกอร์ดอนของทีมเราอีกเช่นกันซึ่งเป็นไปอย่างที่สื่อหลายสำนักรายงานข่าวออกมาตรงกันว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยกธงขาวในดีลนี้และกำลังทำงานแข่งขันกับเวลาเพื่อปิดดีลให้ทันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นิวคาสเซิลเองก็ต้องการเร่งดีลนี้เหมือนกันและตามการรายงานข่าวจากทางเดอะการ์เดียนสื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มีความเอาจริงเอาจังในการเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้มาก เพราะนอกจากความสามารถรอบตัวของเขาที่ตอบโจทย์ทีมของเราแล้วความที่เขาเป็นแฟนบอลของสโมสรมาตั้งแต่เด็กก็เป็นอีกปัจจัยที่ไม่ควรมองข้าม ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Mail ก็มีการลงลึกไปในรายละเอียดของเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกด้วยว่าจากการที่ทั้งสองฝ่ายต้องแข่งขันกับเวลาที่เหลืออยู่อีกเพียงน้อยนิดและตัวของทางกอร์ดอนเองนั้นก็มีภารกิจต้องรับใช้ทีมชาติอังกฤษสู้ศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปที่มีทางประเทศเยอรมันเป็นเจ้าภาพ นั่นทำให้ทางลิเวอร์พูลเตรียมการตรวจร่างกายของเขาในต่างแดนเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยการใช้ทีมแพทย์ในเมืองไลป์ซิกซึ่งหมายความว่าทันทีที่สามารถตกลงดีลกับนิวคาสเซิลได้กอร์ดอนก็จะเข้ารับการตรวจร่างกายที่นั่นเลยโดยไม่ต้องเดินทางกลับมาที่ประเทศอังกฤษและเราก็จะสามารถเซ็นสัญญากับเขาได้ทันเส้นตายดังกล่าวข้างต้นซึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยเพิ่มโอกาสให้ดีลนี้มีความสำเร็จเป็นไปได้มากกว่าเดิมและเงื่อนไขที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้ดังกล่าวข้างต้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ